นู้นนะครับ <coughs> นางสุชาดา เมื่อนางมอบเนี่ยครับ
บ้าน
นางมอบไอ้บ้านสมบัติเนี่ยให้แก่คนใช้ นางก็ไปอยู่ที่พาราณสี ในครั้งก่อนเนี่ย <coughs> พ่อของนาง สุชาดาเนี่ยเป็นเป็นพ่อค้าเป็นเศรษฐีพ่อค้าค้าทอง
อ๋อ
ค้าขอทอง แล้วไปค้าขายที่เมืองพาราณสี ลูกสาวเนี่ยก็ไปกับพ่อ ไปเห็นหนุ่มไอ้ยะ
อ๋อ
ใช่เลย นางก็เลยได้แต่งงาน พอแต่งงานเสร็จ ก็ไปอยู่นู้น ก็ไปฟังธรรมได้สำเร็จโสดาบัน สามีก็สำเร็จโสดาบัน ลูกชายก็สำเร็จ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระอัสสชิพระ
พระยศา
วายสะกุลบุตรอ่า
เสร็จแล้ว <coughs> หลังจากนั้นมา พุทธเจ้าก็แสดงธรรมตรงนู้นใช่ไหมก็มีพระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าตอนแรกก็มีอัญญาโกณฑัญญะจึงมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครบ ที่เมืองพาราณสีที่สถูปที่เราไป เสร็จแล้ว <coughs> เมื่อครบต่อมาก็มีพระท่านวัปปะแล้วก็พระภัททิยะมหานามะอัจฉชิ อ่าแล้วก็ต่อมาวันที่ห้าพระเจ้าก็มาแสดงอนัตตลักขณสูตร
สารคณสุ
จึงมีพระอรหันต์ชุดแรกห้าห้ารูปขึ้นมา ต่อมาก็มียสะก็คือลูกของนางสุชาดา
เป็นองค์ที่หก
ที่หก
ครับองค์ที่หก number six ฉะนั้นเนี่ย ห้าหกเนี่ยเลขดีมาก เอาจริง
รวยแปลว่ารวย
หวย
ถ้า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 แปลตามหมายตัวเลขอ่ะแปลว่ารวยค่ะ
ไม่ใช่ นั่น
เลข
ห้าหกเลยครับ
อ่าเลขสามเนี่ย
เออห้าหกเลยครับ
เลขสามคือห้า รวย
ถ้าใครติดไว้เนี่ย เออสุดยอดเลย
รถหนูก็ห้าหก
เออนั่นแหละครับนั่นห้าหก ต่อมาก็มีอ่าเพื่อนของยะสะเนี่ยห้าอ่าห้าสิบสี่ก็รวมเป็นหกสิบหกสิบ พุทธเจ้าก็อยู่ที่เมืองภาสีพรรษาที่หนึ่งอ่าพรรษาที่หนึ่ง พอออกพรรษาแล้วพระองค์ก็บอกว่าจรัตถะภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วคือพ้นจากกิเลสแล้ว ขอให้ทุกท่านเดินทางไปทิศต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกด้วยอรรถและพยัญชนะ ส่วนเราจะกลับไปที่พุทธคยา
ตอนนั้นมีห้าอรหันต์ใช่ไหมตอนนั้น
ห้าหก
หกห้าหก
แล้วก็ห้าสี่ ก็เป็นหกสิบ
พระสงฆ์
พระสงฆ์ครับ
โอ้
แต่นั้นเนี่ย ห้าหกเนี่ย
เลขดี
เหมือนเลขเหมือนเหมือนเลขโทรศัพท์โยมเลยค่ะ
เอานั่นแหละนะ
ห้าสี่ห้าหก
เออนั่นแหละนั่นแหละครับ
เป็นหกสิบหมดแล้วนะหกสิบหกสิบแล้ว
จากนั้นหลังจากที่พระเจ้าเดินทางมาเนี่ยเดินทางมาระยะทางสองร้อยแปดสิบกิโลที่พระเจ้าเดินทางมาเราก็เดินทางมา
เมื่อกี้
มาถึงป่าฝ้ายที่เราทานข้าวตรงนั้นแหละนั่นแหละ ก็มีพระคัมภีร์สามสิบมาเอาผู้หญิงมาเนี่ยแล้วก็พระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้ฟังได้มาอีกสามสิบ สามสิบ แล้วก็ตรงนี้เลยเป็นนี่ประมาณเจ็ดกิโลครับเป็นขยาศีสะ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะผ่านแต่มองไม่เห็นหรอกตอนเช้า
สงบ
เป็นภูเขา เป็นที่บูชาไฟของนทีกัสสปะ
อ๋อ
นทีกัสสปะ
ชาลิน
สดินสามชิ้นนี่
ชาลินสามพี่น้อง
อันนั้นเอาตรงตรงครั้งนี้เป็นอุรุกัสสปะแล้วก็คล้ายๆสุอ่าต้นอาจารย์ปาลันโคนี่ขยาวกัสสปะตรงนู้นเป็นนทีกัสสปะ ทีนี้พี่ชายเนี่ยได้มาก็จึงลอย
ลอยของทิ้ง
ลอยเครื่องบูชาเนี่ย
อืม เครื่องบูชาไฟ
พี่น้องเห็นตรงนั้นโอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
พี่บูชาไฟทำไมพี่ถึงลอยออกมามีอะไรหรือเปล่าขึ้นไปดูซิ
อืม
<laughs> ขึ้นอุตตะ ไปเห็นพุทธเจ้า <laughs> คนหนึ่งพันสามคนโยม
ลูกน้อง
ลูกน้องอ่ะ แต่ว่าในในไอ พระพุทธศาสดาหรือว่าในการ์ตูนพุทธพุทธเนาะโอ้โหมันทำแบบฤทธิเดชข่มพญานาคไหมเอาพญานาคไปใส่ไว้ในบาตรพญานาค
แล้วพญาออกไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ผมว่าเอาฝาปิดฝาบาตรปิดไว้ไง
อ๋อ
พญานาคหายใจไม่อุตอุตอุต ไปดูใน
การ์ตูน
การ์ตูนน่ะโอ้โหน่ารักใช่
นะฮะการ์ตูนเรื่องอะไรฮะเนี่ย
พุทธศาสดาโอ้โห
อ๋อพุทธศาสนา
น่ารัก
รู้เรื่องเลย
งูน้อย
มีทั้งการ์ตูนและมีทั้ง
เออมี
ทำให้เด็กๆนะทำให้เด็กๆสนใจ
โอ้โหน่ารักดีเอาไปดูเถอะ เออ เสร็จแล้วเนี่ย